สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับก็พี่ดิวจะทำคลิปนี้นะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้กดแชร์ เยอะๆนะ เพราะว่ามันเป็นของรักของห่วงที่พี่ดิวจะปล่อยให้ผู้โชคดีนะครับ ก็คือรถตู้นะครับ ทุกคนไปแม่ คือคือพี่ดิวอ่ะสิขายรถตู้นะครับ เพราะว่าเอ่อด้วยเหตุผลก็คือว่ารถที่บ้านอ่ะ รถที่บ้านมันหลายคัน ใครที่ต้องการรถตู้รถบ้าน อันเนี้ยบอกได้เลยว่าเป็นรถบ้าน ชื่อพี่ดิวเอง คนไหนอยากได้นะครับ มาดูกัน ราคาดีมาก ตัวนี้นะครับก็คือรถคันนี้รถตู้ ยี่ห้อคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์แล้วก็แต่งรอบคันนะครับฉ่ำๆเลยทุกคน นี่ นี่ครับ อันนี้จะเป็นสี
สีเทา
สีออกเทาๆนะครับ
เทาเข้ม
รถคันนี้ซื้อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ได้ปีนิดๆ ปีนิดๆนะครับ นี่เลยครับ อันนี้นะครับ คนไหนสนใจทักมาได้ จะเป็นสีแบบนี้ แล้วสวยมากทุกคน พี่ดิวเปลี่ยนแม็กเพิ่มแม็กมาอีก หกหมื่น บาทนะครับ รถคันนี้ขับได้ สี่พัน กว่ากิโลเองนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลนะครับ นี่เลย คนไหนสนใจนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ทักมาหาพี่ดิวแม่สตาร์ทรถเลยครับ นี่ คันนี้เลยครับ เป็นรถบ้าน คือมันไม่ได้ขับอ่ะแฟนคลับ แล้วแบบส่งมาให้แม่แล้วแม่ก็ไม่ได้ขับ
กุญแจยังปิ๊งอยู่เลย
ใช่ อ่ะ ดูภายในกันครับแม่ ให้ดูรอบคัน ใครสนใจนะครับ รีบมานะ มีคันเดียวในประเทศไทย ดิวบอกได้เลยว่าดิวจัดเต็มเลยครับ นี่ทุกคน นี่เลยครับ ขับไปได้ สี่พัน โลนะครับ ทุกคน คันนี้นะครับ นี่ภายในทุกคน แต่งเต็มออปชั่นเต็ม ก็คือดิวเต็มออปชั่นเลยครับ คันนี้อ่ะให้ดูคร่าวๆนะครับ ให้ดูคร่าวๆ คนไหนอยากได้นะ คนไหนสนใจบอกดิวได้นะครับ คนไหนสนใจบอกน้องดิวได้นะครับ ก็คือราคาทั้งรวมแต่งนะครับ ที่ดิวได้มานะ ทั้งรวมแต่งที่น้องดิวได้มานะครับ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท แต่ดิวบอกได้เลยว่าราคาดิวขายให้ถูกๆมากทุกคน เดี๋ยวมาฟังราคากัน อันนี้นะครับภายใน คือมันไม่ได้ขับเลย มันไม่ได้ขับเลย ลำโพงลำโพงทีวงทีวีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ แม่สวยไหม
ค่ะ สวยมากค่ะ
นี่ ข้างในเป็นแบบนี้ทุกคน ใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะ อันนี้ประกาศขายเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมาะกับแบบศิลปิน นี่ ตึง ตึง สวยมาก
เลิศมาก
นั่งได้สิบเอ็ดคนครับ สิบเอ็ดที่นั่งช่ำๆ รวมคนขับ สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยครั้งเนี้ยนั่งได้สิบ สิบเอ็ดเลย สวยๆครับ แล้วก็มีทีวี มีทีวี แล้วก็ระบบ อ่า อันนี้เป็นผ้าม่าน ผ้าม่าน มีที่วงทีวีทุกคนดูทีวี ทีวีวูบเวอร์มาก รถคันนี้พี่ดิวแต่งหกเดือนนะครับ กว่าจะได้มา แล้วคือนางไม่ได้ขับ มีเบาะนวด ปรับเอนเบาะนวด มีโต๊ะกินโคงกินข้าว นี่ครับ โต๊ะกินข้าว มีโต๊ะกินโคงกินข้าว คือแต่งจัดเต็มนะครับ นี่ นี่ หืม ทีวีปรับอันนี้ได้ครับ แล้วไฟคือปรับสลับสีได้หมด คุณจะเอาสีอะไรได้หมด เวอร์มากทุกคน แม่
ค่ะ
ในราคา
หนึ่งล้านบาท
ทุกคนล้านเดียว
ล้านเดียวค่ะพี่น้อง
ดิวขายล้านเดียวอ่ะ ใครสนใจ
มาไว้ได้ก่อนเด้อ
มาไวได้ก่อนมีคันเดียวนะที่บ้านพี่ดิว
ค่ะ มีขั้นเดียว
เป็นรถพี่ดิวรถบ้านล้านเดียว หนึ่งล้านบาทคุ้มไหมครับ ให้ล้านหนึ่งโอนให้เลย หนึ่งล้านบาททุกคนดูไฟสิ มันเวอร์มาก เอาแม่ส่องมา ส่องสวยบอเบิ้งเนี่ย
สวยมากพี่น้องอุ
ห้นึ่งล้านบาท
ยเลิศ
คนไหนสนใจนะครับ ทักมา ทักมาหาพี่ดิวล้านหนึ่ง เออ สนใจทักมานะครับ เพราะมันเป็นรถบ้าน คือรถคันนี้ไม่รีบขายนะ คือผู้ใดอยากซื้อ มีเงินเย็นยังกับม้าได้เลยครับ เชื่อมต่อบลูทูธดู Netflix ดูอะไรได้หมด เต็มสตริง แล้วสายชาร์จตรงนี้เป็น Type C ก็คือชาร์จ iPhone iPhone ได้หมด ปรับเบาะนวด ปรับเบาะอะไรได้หมด เอนอะไรได้หมด นี่มีไฟไต่เบาะพร้อมแบบสวยเลิศ จะกินข้าวจะดูหนังฟังเพลง จะวางกงวางแก้วได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เวอร์อะแม่
สวยมาก
ล้านหนึ่งเด้อพี่น้อง กดแชร์นะครับ ใครตามหารถ อันนี้คือรถพี่ดิว สาบานว่าเป็นรถพี่ดิวที่ซื้อให้ลูกสาว แต่ว่าลูกสาวไปซื้อรถปอร์เช่แล้วก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าเออที่อยู่บ้านรถมันหลายแล้วก็เลยแบบว่า ตัดสินใจปล่อยให้ เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บคงเก็บของได้เนี่ยแม่ มีช่องเก็บคงเก็บของ คุณจะเปิดเนี่ย เปิดหนัง เปิดไฟ ปรับระบบไฟ ปรับ ปรับมงปรับม่านได้นะครับ ทุกคน แม่มันเวอร์มากเลยนะ อาม่านนูน มันเป็นม่านอ่ะทุกคนมันปรับได้ มีมงมีม่านปรับได้รอบทิศทาง เนี่ย ม่านแบบเวอร์ โอ้ยผู้ใดมีเงินมาเอาเด้อพี่น้องเนาะแม่
แม่ค่ะงามค่ะงามอีหลี
แต่แม่ก็ตกใจอยู่นะว่าดิวประกาศ
แม่
เออ ทีวีเต็มช่องนี้เลยนะครับ ทีวีเต็มช่องเลย
เอาไปขี่ออกไปให้พระเจ้าเห็นเนี่ยมันงามหลายเอามาจอดไว้แม่เรียบก็เสียดาย
เนาะ มันสวย ใช่
มันงามหลาย
ใครเห็นคลิปนี้นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาไปเลยครับ เอาแค่นั้น ถือว่าเป็นแฟนคลับที่น่ารัก แค่นั้นเลย ติดต่อมานะครับ ดิวจะวางเบอร์ดิวไว้ในใต้คอมเมนต์นี้นะ ทุกคนมันสวยมาก มันสวยมาก ดูเบาะก่อนครับ ดูความใหม่ของเบาะสิ โอ้โอ้ my god โอ้จะเป็นลมจิเป็นลมให้ดู อ่า ไม่มีซอกหลืบไหนที่นางไม่สวยอ่ะ บอกมาสิว่าซอกหลืบไหนที่หนูหนูไม่สวย แถมหมอนรองคอให้ด้วยครับหนึ่งใบ <laughs> โอ้ my god นะครับ ใครสนใจติดต่อดิวมานะ ติดต่อน้องดิวมานะครับ หรือเม้นไว้ก็ได้นะครับว่าสนใจนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับรถไม่มีตำหนิไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยทุกคนประกันชั้นหนึ่งไม่มีอะไรเลย มาดูได้ มาดูสักสามวันแล้วค่อยตัดสินใจซื้อก็ได้ครับรถ รถตู้เขาเรียกว่ารถบ้านทุกคน รถบ้านนี่ รถบ้านเจ้าของขายเอง พี่ดิวขายเองครับ ผู้ใดสนใจมาโหลดครับ จวดจาดฟาดบึ้มเลยพี่น้องนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอาไปเลยครับ จริงๆแฟนคลับอยากให้ มันสวยมาก สวยมาก รถบ้านครับ นี่บ้านรถ รถบ้าน รถบ้าน <laughs> สนใจ ติดต่อมานะครับ แต่ต้องได้ยินเสียงดิวเท่านั้นนะทุกคนถ้าไม่ใช่เสียงดิวอ่ะ ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เสียงน้องดิวอย่าเพิ่งโอนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เนาะนะแม่เนาะ
ค่ะ
ไม่มีการมัดจงมัดจำอะไรนะครับ
ค่ะไม่มีค่ะมารับที่บ้านได้เลยค่ะ
คุยผ่านเสียงดิว เออ คุยผ่านเสียงน้องดิวอ่ะแม่สองกล้อง ก็คือ คุยผ่านเสียงน้องดิวเปิดกล้องคุยกัน แล้วค่อยติดต่อนะแนะกันมาเบิงมาเบิงมาแง้งได้ ถ้าไม่ได้ยินเสียงดิว ไม่ได้โทรติดต่อเปิดกล้องกับดิว ไม่มีการมามัดจำอะไรนะครับ ก็คือจ่ายจบครบนะครับ หรือพี่ๆจะทำเรื่องไฟนงไฟแนนซ์ก็ได้แล้วแต่พี่ๆเลย นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแม่ ถ้ารถอย่างเงี้ยแม่ยังบอกเลยว่า เนาๆเขายังขายคันละล้านห้า
แม่นค่ะ
ล้านสามล้านสอง
ไปเบิ่งตามเต็นท์บ่มีราคานี้ค่ะ อันนี้รถบ้านของคุณดิวอู้ย
รอ แล้วดูกระจงกระจกแต่ละอันทุกคนมันสวยมาก
คือ
สวยแบบ
ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรเลย
เนาะแม่ดูดิ
ใช่ ทุกอย่างยังเอี่ยมอยู่เลย
ไฟเฟยทุกอย่างดูดิทุกคน
ใช่ค่ะ
พวงมาลงพวงมาละอ่ะแม่ให้ดูกิโลสองกิโลเนี่ยสี่พันเท่าไหร่แม่
ไม่เห็น
สี่พันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดกิโล
อ๋อ นี่สี่พันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด่
ใช แล้วคือเกียร์ออโต้อ่ะแม่
เลิศ
นางคือเกียร์ออโต้ ที่ออโต้ <laughs> อ่ะติดต่อมาด้วยครับ ฝากกดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับ อัปเดตวันที่เท่าไหร่แม่หนึ่งมีนาแล้วกัน
วันนี้ ไม่น่าสองห้าห้า
หนึ่งมีนาเพราะพรุ่งนี้หนึ่งมีนาแล้ว
สองห้าหกแปด
หนึ่งมีนาสองห้าหกแปดนะครับ ที่บ้านพี่ดิว เรายังเสียดายได้เห็นไหมแม่เลี่ยมเสียดาย
แม่นค่ะพี่น้องอู้มันงามหลาย
แต่
อยากให้เอาไปขี่เอาไปใส่เอาขับออกไปให้พี่น้องเบิ่งนำแหมมันงาม
แมน ใช
เอามาจอดไว้
่ สวยๆครับ
อืม
ใครสนใจทักมานะ สวยมาก